สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันเนี่ยครับ กับลุงตื่น ลุงตื่นพาชิมครับ หมูลุงตื่นกับบ่มีหยังลุงตื่นพาชิมอย่างเดียวครับ ลุงตื่นพาชิมมื้อนี้ลุงตื่นได้กระดูกหมู ต้มยำกระดูกหมูพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งต้มยำกระดูกหมู บ่ได้เฮ็ดเองหรอกครับซื้อเขามาครับ เลิกงานมาก็เลยซื้อเขามากินครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาซิมเบิ่งครับ กระดูกหมูอ่อนครับกับลุงตื่นลุงตื่นก็บ่มีหยังมากมาย พามาชิมให้เบิ่งซื่อๆนี่ครับ ซื้อเขามานั่งซิมเบิ่งครับกับข้าวเหนียว ห่อหนึ่งครับซื้อเขามาคือกันครับข้าวเหนียว กระสอบหนึ่งมาเนี่ยครับมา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 กินกับลุงตื่นครับลุงตื่นพาชิม ต้มกระดูกเอ้ยต้มกระดูกหมูบ่ต้มยำกระดูกหมู มีแต่กระดูกอ่อยต่อยพี่น้องเอ้ย สมชื่ออยู่ต้มยำกระดูกหมูเพิ่นว่า มีแต่กระดูกหมูแล้วครับหมูกินหมูให้เบิ่งครับลุงตื่นสิซิม หมูกินหมูเด้อพี่น้องหมูกินหมู อืม รสชาติจั่งใดก็ต้องกินครับซื้อเขามาแล้ว ก็คือเฮ็ดเองครับ แซ่บๆนำลุงตื่นนะ ต้มยำ กระดูกหมู มีแต่กระดูกไอ้ต่อยตักให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกนะ โอ้ แหนมีแต่กระดูก ซิมให้พี่ให้น้องเบิ่ง อืมกระดูกอ้อยต่อย เพิ่งเลิกงานมาก็เลย ลองซื้อมากินเบิ่งนะว่าเป็นจั่งใด ต้มยำกระดูกหมูเพิ่นว่า แซ่บๆน้องลุงตื่น ลุงตื่นสิแหนกระดูกให้เบิ่ง อืม หาหม้องไว้เงินทอนมีแต่กระดูกหมูอ้อยต่อยครับ ส่วนใดจะน้ำ จะได้สิเห็นกระดูกได้เนาะพี่น้อง ลุงตื่นสิพาชิมทุกอย่างเลย ลุงตื่นพาชิม มาเยอะมาเยอะแซ่บแซ่บ กินคำโปมมาเลย มีแต่กระดูกใหญ่พด อืม ชิมกระดูกหมูให้เบิ่งอีกครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับกล่องสั่นจังนะ ใส่มือเลยพี่น้องใส่มือแหนเลย จับมือจับแหนละ อืม อืมติดปากติดคาง นี่แต่กระดูกอ่อยๆ ต้มยำกระดูกหมูเพิ่นว่าซ่าน อนุญาตใส่มือเลย สองไม้สองมือเลยพี่น้อง ครับจะเห็นมัน มันจะกระดูก ลุงตื่นพาชิมกระดูก อืม ข้าวเหนียวสิหมดแล้วครับ แหนกระดูกกระแสบอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มัดไอ้ต่อยพี่น้อง โอ้กล่องสั่น กล่องสั่นตอนนี้ก็มัดกระสอบ ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมและให้กำลังใจลุงตื่น สำหรับคลิปนี้ก็ลุงตื่นกล่าวคำว่าสวัสดีครับ